มาถึงเรื่องราวของประเด็นร้อนในเช้าของวันพุธที่ 28 ตุลาคม 2563 ก็ผ่านไป 2 วันนะครับกับการประชุมสมัยวิสามัญนะครับในการที่จะมีการระดมความคิดกันในการหาทางออกให้แก่ประเทศไทยครับและเมื่อวานนี้ก็มีปรากฏการณ์หนึ่งเกิดขึ้นครับเป็นประเด็นร้อนไปทุกสื่อเลยนะครับนั่นคือสสพรรคเพื่อไทยกรีดเลือดกรีดเนื้อในสภาผู้แทนราษฎรครับ นะฮะ เราจะนำเสนอกันนะฮะในเรื่องนี้ครับนั่นคือสสวิสารสสเพื่อไทยพกมีดเข้าสภา ซึ่งจะว่าไปแล้วก็เป็นความผิดด้วยนะฮะเป็นการพกอาวุธเข้าไปในสภาแต่ว่าทางด้านตำรวจสภาเองก็ให้เกียรติสสไม่มีการตรวจค้นครับ แล้วก็ถอดสูทกรีดเลือดหลังเลือดนะครับขณะที่อภิปรายในสภาเมื่อวานนี้ครับ ผมเองก็รวบรวมมาจากหลายสื่อนะครับขอเริ่มต้นจากทางด้านไทยรัฐก่อนเลยนะครับ ทางด้านไทยรัฐรายงานอย่างนี้บอกว่าวิสารเตชะธีรวัฒน์ครับสสเชียงรายพรรคเพื่อไทยกรีดแขน3ครั้งครับหลังเลือดกลางสภาลั่นต้องทำให้พลเอกประยุทธ์เห็น วอนถอยก่อน จะต้องจริงใจในการรับฟัง เมื่อวานนี้เวลา 17:40 น.นะครับนายวิสารเตชะธีรวัฒน์ครับสสเชียงรายพรรคเพื่อไทยอภิปรายในการประชุมร่วมรัฐสภาว่าสิ่งที่อยากจะเรียนไปยังคณะรัฐมนตรีทราบว่าบางครั้งถึงคราวคับขันแต่ในครม.ไม่มีใครกล้าแสดงความคิดเห็นให้นายก จริงหรือไม่ นับตั้งแต่วันที่ 18 กรกฎาคม 2563 เริ่มมีการชุมนุมของนักเรียนนิสิตนักศึกษาของประชาชนนับถึงวันนี้ 39 วันแล้วแต่รัฐใช้วิธีการปราบอย่างไร้มนุษยธรรมคุกคามจับกุมคุมขังและก็บังคับใช้กฎหมายกับผู้ชุมนุมอย่างต่อเนื่องมีการตอบโต้ลุกลามขยายไปทั่วประเทศสาเหตุเพราะการแก้ปัญหาผิดๆพร้อมอ้างว่ามีมือที่สามมาเรียกร้องเกี่ยวกับเรื่องประเทศอื่นๆในเมืองไทยเหตุใดเจ้าหน้าที่จึงไม่จับเหมือนกันครับ อีกทั้งไม่ได้รับรู้ถึงการเรียกร้องของพี่น้องประชาชนตั้งแต่พรรคฝ่ายค้านขอเปิดประชุมแจ้งเรื่องรัฐธรรมนูญการแก้ปัญหาที่เรากังวลต่อมานายกรัฐมนตรีมีการแถลงว่าจะใช้เวทีรัฐสภาแก้ปัญหาความขัดแย้งอยากถามว่าประชาชนข้างนอกจะเชื่อหรือครับขณะที่วันนี้นายกเองก็มีความขัดแย้งปัญหาอยู่ที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาคนเดียวท่านคือตัวผู้ขัดแย้งอย่างแท้จริงครับถ้าเผื่อเราแก้ปัญหาแบบนี้ผู้ชุมนุมจะไม่ฟังไม่อยากเห็นเหตุการณ์เช่นในอดีตก่อนจะย้ำว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนเป็นอำนาจสูงสุดของราษฎรหากมีธรรมาภิบาลจะต้องรับฟังพี่น้องประชาชนและก็การแก้ไขสถานการณ์นายกรัฐมนตรีต้องเป็นคนเริ่มเพราะเป็นหัวหน้ารัฐบาลขอวิงวอนเรียกร้องแม้จะมีแสงเทียนปลายอุโมงค์อยากให้เป็นวีรบุรุษเด็กรุ่นใหม่เป็นพลเมืองผู้รู้โลกกว้างนายกต้องถอยก่อนครับต้องมีความจริงใจต้องรับฟังอย่าค้านประกันผู้ที่ควบคุมตัวในการชุมนุมครับนะฮะ อย่างไรก็ตามในช่วงท้ายของการอภิปรายนะครับนายวิสารระบุว่าคิดว่าวันนี้ต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งครับ ไม่คิดทำให้สภาเสื่อมเสียแต่วันนี้คิดไม่ออกว่าจะแก้ปัญหานี้ได้อย่างไรไม่อยากให้เด็กๆต้องเลือดตกยางออกสิ่งที่เรียกร้องวันนี้อาจจะผิดข้อบังคับของสภาก่อนจะกล่าวเสียงสั่นเครือครับพร้อมกับถอดเสื้อสูทและพูดว่าแต่ผมต้องทำครับ ท่านประธานครับ ผมขออนุญาตกรีดเลือด ให้ประยุทธ์เห็นว่าผมตั้งใจจริงๆและขออนุญาตท่านประธานว่าขอให้เป็น ตัวอย่างสุดท้ายและอย่าให้มีอีกครับจากนั้นครับก็ควักครับ ใช้มีดครับกรีดแขน3ครั้งครับหลั่งเลือด ในขณะที่คนที่นั่งข้างๆก็ไม่ได้ห้ามปรามแต่ประการใดแต่ก็ นั่งดูด้วยความตั้งใจอย่างใจจดใจจ่อนะครับ ขณะที่ประธานรัฐสภาตอบกลับว่าไม่อนุญาตให้กรีดเลือดครับก่อนที่เจ้าที่จะนำตัวนายวิสารนี้ออกไปจากห้องประชุมในเวลาต่อมาก็เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในที่ประชุมถึงกรณีของการนำมีดเข้ามาในสภาของนายวิสารด้วยนะครับสามารถนำเข้ามาได้อย่างไรครับ และความปลอดภัยอยู่ที่ตรงไหนถ้าเผื่อพกปืนเข้ามาด้วยทีนี้ครับ แล้วถัดมาครับ ถัดมา ปรากฏว่าจากไทยรัฐเมื่อสักครู่นี้ทีนี้ครับเราไปต่ออีกฉบับหนึ่งครับ อีกฉบับหนึ่งก็คือจากทางด้าน รวมประชาชาติธุรกิจครับ ทางด้านประชาชาติธุรกิจได้มีการรายงานต่อฮะต่อเนื่องกันครับในช่วงเวลา 3 ทุ่มเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นประมาณเกือบ 18 นาฬิกานะครับประมาณ 3 ทุ่มกว่าๆครับทางด้านรวมประชาชาติธุรกิจซึ่งเป็นสื่อฝั่งของมติชนข่าวสดนะครับแล้วก็ทางด้าน Voice TV อันนี้เป็นฝั่งเขาอยู่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งครับมี Voice TV มีมติชนมีข่าวสดนะครับรวมประชาชาติก็คล้ายๆกับว่าเขาก็มีเนชั่นมีคมชัดลึกมีกรุงเทพธุรกิจอย่างนี้ครับอีกฝั่งหนึ่งแบบนี้ครับคนละฝั่งกัน เมื่อวานนี้นางสาววิสารตีเตชะธีรวัฒน์ครับบุตรสาวของนายวิสารเตชะธีรวัฒน์สสพรรคเพื่อไทยได้มีการโพสต์ข้อความผ่าน Facebook หลังบิดากรีดแขนตัวเองกลางสภาระบุว่าได้ทราบข่าวไปพร้อมๆกับทุกคนก่อนอื่นยิ้มก็คือชื่อเล่นของลูกสาวก็คือวิสารตีนะฮะ ยิ้มแล้วก็ครอบครัวต้องขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้ขอโทษที่ไม่อาจรับได้ทุกสายเหมือนกันครับสิ่งแรกที่คิดได้ก็คือห่วงความปลอดภัยของคุณพ่อทราบว่าพี่นิมก็คือจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ว่าแผลลึกมากและก็อันตรายครับคำถามแรกคืออันตรายถึงชีวิตไหมซึ่งพี่นิมเองก็ไม่ทราบครับตอนนั้นทั้งยิ้ม และก็คุณแม่งงไปหมด ตอนนี้คุณพ่อปลอดภัยแล้วค่ะเห็นว่าเข้าสภาแล้วเย็บไปทั้งหมด9เข็มนะฮะและก็เตรียมฉีดบาดทะยักอีกยาวๆไปนะครับ นี่เป็นข้อความจากทางด้าน Facebook ของน้องยิ้มเขานะครับ พอได้พูดคุยถึงทราบว่าคุณพ่ออึดอัดอยากให้พลเอกประยุทธ์ได้เห็นความสำคัญกับสภาและก็ฟังน้องๆนักศึกษาอย่างจริงจังไม่ใช่ว่าทำอย่างที่เป็นอยู่และคุณพ่อเองก็ผ่านเหตุการณ์ที่ รัฐนะครับใช้ความรุนแรงกับผู้ชุมนุมมาหลายครั้งท่านไม่อยากเห็นน้องๆต้องโดนทำร้ายอีกเหมือนที่ผ่านๆมานะครับในฐานะลูกสาวยิ้มรู้สึกภูมิใจในตัวคุณพ่อมากที่สุดที่เลือกยืนอยู่เคียงข้างประชาชนจากใจลูกสาวถึงคุณพ่อตอนนี้ทั้งยิ้มและก็คุณแม่ก็ยังคงไม่ได้ดูคลิปอภิปรายเพราะว่าทนดูไม่ได้จริงๆครับ นี่จากทางด้านรวมประชาชาติธุรกิจนะครับ ทีนี้เราไปดูสุดท้ายที่นี้ครับท่าทีของบิ๊กตู่เป็นอย่างไรนะครับ จากทางด้าน ไทยโพสต์ครับ ในส่วนของไทยโพสต์เองรายงานอย่างนี้ครับนะฮะ บิ๊กตู่แฉจัดฉากช็อตเด็ดครับเลือดตกยางออกหวังแพร่ไปเวทีโลกครับ อันนี้เป็นการรายงานประมาณ 5:13 น.นะครับต่อเนื่องกันกับเมื่อวานนี้ครับเหตุการณ์เกิดขึ้น 5 โมงเย็นกว่าๆแล้วลูกสาวโพสต์ 3 ทุ่มกว่าๆแล้วก็ไทยโพสต์โพสต์ถึงประเด็นของบิ๊กตู่นี้ประมาณ 5 ทุ่มกว่าๆครับ โดยทางด้านไทยโพสต์รายงานบอกว่าช่วงท้ายของการประชุมรัฐสภานะครับสมัยวิสามัญก่อนปิดประชุมพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านนายกได้กล่าวต่อที่ประชุมตอนหนึ่งว่านะครับ เมื่อสักครู่มีเหตุการณ์น่าตกใจเกิดขึ้น มีนักข่าวแจ้งกับผมก่อนแล้วว่าจะมีการเตรียม มีนักข่าวแจ้งกับผมก่อนแล้วว่ามีการเตรียมไว้แล้วช็อตเด็ดเพื่อที่จะเผยแพร่ไปเวทีโลก ให้เห็นเลือดตกยางออก ผมก็ไม่รู้เหมือนกันขอบคุณครับ บิ๊กตู่พูดแค่นี้ครับไม่ได้พูดว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะครับแต่บอกว่า มีเหตุการณ์สักครู่นี้มีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นน่าตกใจนะครับแล้วก็นักข่าวแจ้งกับบิ๊กตู่ก่อนล่วงหน้าแล้วว่ามีการเตรียมมาแล้วให้เป็นช็อตเด็ดเพื่อที่จะเผยแพร่ไปเวทีโลกให้เห็นเลือดตกยางออก ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน และก็ขอบคุณครับ ทำให้นายวิสารเตชะธีรวัฒน์ครับสสเชียงรายพรรคเพื่อไทยได้ลุกขึ้นประท้วงโดยระบุว่าผมเป็นคนเดียวที่เลือดตกยางออก ผมเป็นคนที่ถูกกล่าวหาแต่ผมจะไม่ประท้วงใครแต่ กัมมุนาวัตติโลโกกันครับใครที่สร้างบาปให้ประเทศชาติขอให้รับกรรมนั้นไปครับ เห็นด้วยครับใครที่สร้างบาปให้แก่ประเทศนั้นให้แก่ประเทศไทยควรจะรับกรรมนั้นจริงๆครับ ใครที่สร้างขึ้นมานะครับควรที่จะได้รับกรรมนั้นครับเป็นกรรมที่ตกเฉพาะตัวนะครับควรได้ทำกรรมใดจะต้องได้รับกรรมนั้นครับ จากนั้นนะครับทางด้านนายศิระเจนราคะครับโทษทีฮะเจนจาคะครับสสพลังประชารัฐได้ลุกขึ้นประท้วงว่ารบกวนให้ตรวจอาวุธผู้อภิปรายด้วยทำให้นายวิสารลุกขึ้นมาโต้ว่าไม่ต้องติดใจว่าผมพกอาวุธเข้ามานะครับไปถามแม่บ้านที่ชงกาแฟได้แน่จริงก็มากรีดแบบผมนะครับที่ผมทำเพื่อป้องกันไม่ให้ลูกหลานต้องเลือดตกยางออกครับจากนั้นนายชวนหลีกภัยก็ได้ปิดไมค์และก็ปิดประชุมรัฐสภาครับ นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นช็อตเด็ดเมื่อวานนี้ครับรายงานต่อเนื่อง ทีนี้ถามว่า <coughs> หลังจากที่เราประชุมไปแล้วนะครับถึง 2 วันนะครับคาดว่ามันจะลงเอยอย่างไรนะครับ จะลงเอยอย่างไร จะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือไม่นะครับ ทางด้านแม่ลูกจันทร์ครับได้วิเคราะห์เรื่องนี้เอาไว้ครับน่าสนใจครับก็เลยขอนำเสนอต่อเลยนะครับเป็นบทวิเคราะห์จากทางด้านแม่ลูกจันทร์ครับ โดยทางด้านแม่ลูกจันทร์ได้วิเคราะห์เอาไว้นะครับผ่านทางด้าน <coughs> คอลัมน์นะครับ ไหม คอลัมน์ สำนักข่าวหัวเขียวนะครับของยักษ์ใหญ่ไทยรัฐครับ ได้เขียนเอาไว้นะครับเดี๋ยวผมขอเวลาแป๊บหนึ่งนะฮะ ขอเวลาแป๊บหนึ่ง <coughs> ครับ ทางด้านแม่ลูกจันทร์วิเคราะห์เอาไว้อย่างนี้ครับต่อเนื่องกันเลยนะครับ <coughs> บอกว่ายังอีกยาวเหมือนกันครับ แม่ลูกจันทร์บอกว่านะครับ การประชุม รัฐสภาผ่าทางตันวิกฤตม็อบเรียกร้องประชาธิปไตยขับไล่เผด็จการยังเป็นอีรอบเดิมๆครับ ต่างฝ่ายก็ต่างดำรงเป้าหมายเดิมแสดงบทบาทเดิมไม่เปลี่ยนแปลงครับฝ่ายรัฐก็ปกป้องตัวเองแบบสุดลิ่มที่ประตูไม่ยอมรับความจริงว่าตัวเองเป็นต้นเหตุให้เกิดวิกฤตลุกลามบานปลายสสฝ่ายค้านก็ด่าหน้ากดดันให้ลุงตู่ลาออกลูกเดียวอีกลูกหนึ่งไม่รู้ว่าเก็บเอาไว้ตรงไหนนะครับสสพรรคร่วมรัฐบาลก็โกงคอเชียร์ลุงตู่ให้อยู่เป็นนายกต่อไปครับส่วนฝ่ายสวลากตั้งก็อ้าปากก็เห็นลิ้นไก่ไม่อยากให้แก้ไขรัฐธรรมนูญครับ เมื่อทุกฝ่ายยังยืนอยู่กันคนละมุมครับจึงไม่มีทางที่จะรวบรวมความคิดเห็นในที่ประชุมรัฐสภาให้ทุกฝ่ายมองเห็นปัญหาตรงกันมีจุดยืนร่วมกันเพื่อที่จะผ่าทางตันวิกฤตแตกแยกครั้งใหญ่ในสังคมไทยครับแต่ว่าอย่างน้อยนะครับการประชุมรัฐสภานัดพิเศษก็ทำให้ลุงตู่เปิดปากพูดถึงการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับสืบทอดอำนาจคสช.ครับ ซึ่งเป็นต้นเหตุที่เกิดม็อบชู3นิ้วทั่วบ้านทั่วเมือง นายกลุงตู่ก็มีการแถลงกลางสภาว่าได้ประชุมหารือกับหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาลเพื่อเดินหน้าแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับโดยจะเร่งพิจารณาญัตติแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้ง3วาระให้แล้วเสร็จภายในเดือนธันวาคมจากนั้นก็จะทำประชามติเป็นขั้นตอนต่อไปครับ จะมีการแก้ไขให้แล้วเสร็จภายในเดือนธันวาคมนะครับหลังจากแก้ไขแล้วเสร็จก็จะทำประชามติต่อไป และรัฐบาลเองจะเสนอร่างพรบออกเสียงประชามติฉบับใหม่เข้าพิจารณาในสภาในเดือนพฤศจิกายนนะครับส่วนสภาจะให้ความเห็นชอบแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือไม่ นายกลุงตู่กักไว้ไม่ยืนยันให้ชัดเจนทางด้านแม่ลูกจันทร์นะครับฟังคำแถลงของดร.วิษณุเครืองามรองนายกฝ่ายเนติบริกรนะครับมีการสาธยายเพิ่มเติมในที่ประชุมรัฐสภาดร.วิษณุสรุปให้เห็นไทม์ไลน์ของการแก้ไข รัฐธรรมนูญครับเป็น5ขยัก 3 ขั้นตอนดังนี้ครับ ขั้นตอนที่1ครับ หลังจากเปิดสภาเทอมใหม่คือต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับหากสภาจะมีการลัดคิวพิจารณาเฉพาะญัตติแก้ไขรัฐธรรมนูญ6ฉบับที่พรรคเพื่อไทยและก็พรรคร่วมรัฐบาลเสนอประกอบกันก็สามารถลุยถั่วได้เลยครับ แต่หากจะรอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับไอลอที่ประชาชนกว่า 100,000 คนร่วมเสนอโดยตรงต้องเลื่อนคิวจองออกไปกลางเดือนพฤศจิกายนครับ ขั้นตอนที่2นะครับเมื่อที่ประชุมร่วมสสสวลงมติเห็นชอบร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญวาระแรกต้องตั้งคณะกรรมาธิการขึ้นมา45คนและก็แปรยติอีก30วันครับ จากนั้นต้องแช่ทิ้งผึ่งแดดไว้อีก15วันจึงจะได้เลิกพิจารณาวาระที่ 2-3 ก่อนสิ้นเดือนธันวาคม ขั้นตอนที่3ครับเมื่อผ่านความเห็นชอบร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วนะครับต้องให้ประชาชนลงประชามติเห็นชอบอีก60วันครับ เมื่อผ่านประชามติเห็นชอบแล้วจึงจะนำร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญขึ้นทูลเกล้าซึ่งต้องใช้เวลาดำเนินการอีก90วันครับสรุปว่านะครับ กระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะฮะจากครบ5ขยัก3ขั้นตอนต้องบวกไปอีก5เดือนหรืออีก150วัน นู่นแหละครับเดือนมิถุนายนปีพ.ศ. 2564นู่นเลยครับกว่าที่จะจับรัฐธรรมนูญนะครับฉบับสืบทอดอำนาจคสช.ลงหม้อถ่วงน้ำได้ต้องใช้เวลาประมาณรวมเบ็ดเสร็จแล้วประมาณ7เดือนครับ เหนื่อยรากเลือดจริงๆพับผาเถอะลุงตู่นะลุงนะครับนี่ทางด้านแม่ลูกจันทร์ว่านะครับ นี่คือบทสรุปครับ ทีนี้ถามว่าถ้าเผื่อ ประชุมไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว2วันนะครับหรือว่ามีการแก้ไขหรือว่าลุงตู่ลาออกแล้วนะครับ ก็มีทางด้านไทย PBS ครับได้มีการไปสอบถามกับบรรดาพี่น้องประชาชนครับหลายจังหวัดด้วยกันแล้วก็ในหลังจังหวัดนั้นก็มีจังหวัดอุบลราชธานีด้วยครับปรากฏว่าเสียงของพี่น้องประชาชนในหลายจังหวัดทั่วประเทศนะครับที่ไทย PBS ไปสอบถามมาครับให้ความเห็นตรงกันครับ บอกว่าถึงลุงตู่จะลาออกนะครับก็ไม่เชื่อว่าม็อบจะหยุดครับ เพราะว่า เป้าหมายของม็อบไม่ได้อยู่ที่ลุงตู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นม็อบยังคง ขับเคลื่อนต่อไปจะลาออกหรือไม่ลาออกก็ขับเคลื่อนต่อไปครับนี่เสียงออกมาคล้ายๆกันครับและก็รวมทั้งนักวิชาการด้วยก็คิดออกมาคล้ายๆกันครับ แต่ว่าการแก้ไขนี่จะช่วยถ้าเผื่อถามว่าการแก้ไขจะช่วยลดบรรยากาศได้ไหมก็น่าจะสามารถช่วยได้ในการลดบรรยากาศเป็นการลดอุณหภูมิของการเมืองลงมาได้ครับ อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับของผมเองนะในช่วงท้ายนี้ครับ แต่ว่าถ้าเผื่อให้ผมฟันธงจริงๆก็ฟันธงได้เลยว่าถ้าเผื่อใครที่มีรถมีราต้องการหาอู่คู่ใจในการซ่อมแซมรถยนต์นะครับตรงไปอุบลสวิต1997ถนนคลังอาวุธนะครับซึ่งเป็นอู่ที่มีความพร้อมมากทีเดียวมีที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบายห้องพักลูกค้า OR ห้องน้ำห้องท่าที่สะอาดสะอ้านครับแล้วก็ทีมงานช่าง 20-30 คนมีลิฟต์ยกรถกว่า 11 ลิฟต์ทีมงานช่างนะครับ เรียกว่ามีประสบการณ์มีการพัฒนาฝีมืออย่างต่อเนื่องเครื่องมือครบครันทันสมัยครับเทียบเท่ากับศูนย์บริการของค่ายรถยนต์ดีไม่ดีในความเห็นส่วนตัวนะอุบลสวิตน่าจะมีความพร้อมมากกว่าศูนย์บริการของรถยนต์หลายค่ายทีเดียวครับ ตรงไปที่นี่ครับพร้อมมากทีเดียวแต่ว่าราคาซ่อมแซมย่อมเยาวกว่าถึง 30% นะครับอุบลสวิตให้บริการ7วันเต็มไม่เว้นวันหยุดราชการและก็ยังรับอัปเกรดรถของคุณนะครับเป็นการเพิ่มสมรรถนะและความปลอดภัยแก่รถของคุณด้วยชิ้นส่วนอะไหล่ระดับโลกที่คุณสามารถที่จะเลือกได้ครับไม่พอครับ ยังมีการรับติดตั้งระบบแก๊สอย่างครบวงจรทั้ง LPG และก็ CNG ครับไม่ว่าจะติดตั้งตรวจสภาพออกใบรับรองการติดตั้งโดยวิศวกรครับไปที่นี่ฮะอุบลเซอร์วิส1997ถนนคลังอาวุธครับ แต่ถ้าเผื่อมีปัญหาเรื่องราวของสายตานะครับสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงมองใกล้มองไกลไม่ชัดก็แวะเวียนไปที่อุบลการแว่นไปตรวจวัดสายตาประกอบแว่นด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยให้รู้ว่าสายตาของเราสั้นเท่าไหร่เอียงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ช่างก็จะไปเลือกเลนที่เหมาะสมกับสายตาของเราตัวเราก็ไปเลือกกรอบแว่นตาที่เหมาะสมกับรูปหน้าเราเป็นคนหน้ากลมหน้าเหลี่ยมหน้ารีสวมใส่กรอบแว่นตาอย่างไรจะดูดีเป็นการเสริมบุคลิกภาพสามารถที่จะเลือกได้ที่อุบลการแว่นสวมใส่ก็สบายตาจ่ายเงินด้วยความสบายใจนะครับอยู่ตรงข้ามกับเทศบาลเก่าถนนเขื่อนธานีนะครับอุบลการแว่นผมเองก็เป็นลูกค้าของอุบลการแว่นมาก็เวลาเพียงแค่เล็กน้อยเองครับประมาณร่วม40ปีได้ครับจึงมั่นใจอุบลการแว่นครับ กรมทางหลวงเองก็ฝากข่าวมาสืบเนื่องจากว่ากรมทางหลวงจะมีการก่อสร้างทางลอดต่างระดับ2ชั้นด้วยกัน2จุดนะครับที่สี่แยกดงอู่พึ่งและก็สี่แยกวนารมและตอนนี้ทั้ง2สี่แยกก็มีการปิดเป็นที่เรียบร้อยเพื่อที่จะก่อสร้างทางลอดต่างระดับนะครับ ทีนี้ทางกรมทางหลวงเองก็เกรงว่าพี่น้องป้องปายจะประสบปัญหาเรื่องราวของการจราจรนะครับก็มีการทำทางเบี่ยงทางเลี่ยงขึ้นมาครับทางเลี่ยงก็คือเลี่ยงเข้าหมู่บ้านส่วนทางเบี่ยงคือเบี่ยงออกซ้ายแล้วก็ไปยูเทิร์นครับ ซึ่งตอนนี้มีการปักป้ายแจ้งเป็นระยะระยะว่าจะต้องเลี่ยงเข้าหมู่บ้านตรงไหนบ้างครับเพื่อที่จะลดจำนวนของรถที่จะไปวิ่งเข้าสู่ทางเบี่ยงครับ เอาเป็นว่ารถใหญ่ใช้ทางเบี่ยงรถเล็กรถตู้รถเก๋งรถกระบะนะครับใช้ ทางเลี่ยงครับเลี่ยงเข้าหมู่บ้านครับเลี่ยงเข้าบ้านท่าบ่อบ้านดำพระบ้านขามใหญ่ครับจึงจะสามารถที่จะเข้าตัวเมืองได้แต่ว่าขณะนี้ผมก็เชื่อว่าหลายคนก็คงจะได้เรียนรู้ขบวนการดังกล่าวแล้วเพราะว่าจากการที่ผมปั่นรถจักรยานยนต์สำรวจนะครับ ปั่นรถจักรยานสำรวจเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็พบว่านะฮะตอนนี้ดูเหมือนว่าจะโฟลว์นะครับวิ่งไหลได้สะดวกมากยิ่งขึ้นครับเนื่องจากว่าทุกคนเรียนรู้แล้วครับนะฮะอาจจะมีบ้างก็คือคนที่มาจากต่างจังหวัดนะครับที่อาจจะ ต้องเจอปัญหาบ้างนะเพราะว่ายังไม่รู้ตรงนี้ครับแต่ว่าคนที่ใช้เส้นทางนี้เป็นประจำก็น่าที่จะรับทราบได้เป็นอย่างดีครับ